ครับผมครับวันนี้นะครับวิ่งเข้มางานเปิดตัวของชิซาโดนะครับกับ n e ว a l t i m ูลนิวฟิวซิ่งเซรนะครับก็เป็นตัวออติมูลตัวใหม่นะครับอยากให้ผู้ช่วยพูดถึงความพิเศษของผลิตภัณฑ์ทีนี้ความพิเศษยังไงบ้างครับครับสำหรับความพิเศษของออติมูลตัวใหม่นี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยคือ slow aging cell นะครับก็คือทำให้เราชะลอวัยแล้วก็ freedom from age นะครับก็คือไม่ว่าคุณจะอยู่วัยไหนคุณก็มีความสวยมี beauty standard ของคุณเองได้นะส่วนตัวเป็นปรเข้าใจอย่างไรผลิตภัณฑ์นี้บ้้าาางงมันนแบบบว่เือ ส่วนตัวผมประทับใจมากเพราะว่าผมใช้อัลติมูเนี่ยมาหลายรุ่นมากๆแล้วนะครับแล้วก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องครับทั้งเช้า,ชาเย็ยนคืออย่างตัวอัลติมูเองเนี่ยคือจะต้องเป็นตัวที่เราต้องใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรประจําใช้เช้าเย็ยนประจำเนี่ยก็จะยิ่งแบบส่งผลให้เกิดความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับผมแล้วก็ผมว่ามันเป็นฟาวเดชันในการที่เราลงเป็นเฟิร์สสเต็ปของทุกสกินแคร์ได้เลยนะครับแล้วก็มันจะทําให้ผิวของเราแข็งแรงมากขึ้นครับผมอย่างเห็นว่าเราได้มีการไปดูถึงที่ญี่ปุ่นเลยยิ่งทำให้เราเชื่ ใช่ใช่ยิ่งเราเห็นเขาเรียกว่าแบบรู้ถึงแบบดีฟดีเทลถึงแบบพวกอินกิวเดียนต่างๆที่อยู่ข้างในอะไรเงี้ยมันยิ่งทําให้เรารู้สึกว่าอินกับมันแล้วเราก็อยากจะบอกสิ่งดีๆแบบนี้ต่อให้กับทุกคนได้รับรู้ครับอืมคืออยากให้ฝากได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับชิเซโด่อัลติมูนิฟิวซิ่งเซรั่มนะครับตัวใหม่ล่าสุดครับเมื่อีแบบมีพิเศษเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นด้วยจะไม่มีดีพิเศษไม่ได้ไรว่าจริงจริงมันเป็นแบบการ่าดินเนอร์่พีคือผมม่ยังไรู้เลยวว่าวันนี้้ผมตองแบบพีร้อ,องเพลง แล้วก็นั่งกันอยู่ในบนโต๊ะอาหารนะครับซึ่งมีคุณทรายนะครับคอมมูนิเคชันนะครับกออ็อาศัยจังหวะที่ชุลมุนนะครับงงๆเราก็เลยตอบแบบโอเคได้ครับพี่ได้ครับสรุปได้จริงเลยได้มาร้องจริงๆเลยวันนี้ครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าเราเกรงใจถ้าเราต้องไปร้องพี่วีอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบโอ้พี่วีเขาเป็นแบบมือเทพไปแล้วอะไรครับแต่ว่าพอมีโอกาสได้ร่วมร้องกันก็ดีใจมากๆครับ แบบนี้จะมีแบบว่าซิงเกิลต่อไปอะไรกั<า>พี่บีฝากด้วยนะพี่บี <c oughs> เออ้าแบบเห็นถึงคุณภาพเสียงของผมเมื่อกี้นะครับก็ยินดีจะฟีเจอร์อิสักเพลงอน,นี้ถ้ากิดถ้าเกิดมันมีอีกก็คือยินดีเลยยินดีครับยินดีครับยินดีได้ถ่ายรูปอะไรเก็บไว้ด้วยไโอ้ยเยอะนะครับจริงๆได้ไปเรียนรู้หลายที่เลยได้ไปแบบเอ่อ เป็น Head o f ฟ i c e ของชิเซโ d o ด้วยนะครับผมที่ดูนวัตกรรมเขาจะเล่าตั้งแต่แบบฮิส t อรีของชิเซโ d o ว่าเกิดเกิดขึ้นมาจากอะไรแล้วก็ดำเนินงานมายัางไงานจนถึงวันนี้ว่ามีโ r o d u c t อะไรบ้างหลากหลายตัวนะจริงๆทำเป็นทริปที่ทำงานเยอะพอสมควรเหมือนกันแล้วก็แต่ว่าก็มีจังหวะที่เราได้ไปทานอาหารญี่ปุ่นอะไรยครับก็มีถ่ายรูปถ่ายลงตอรี่บ้างครับ ค่อนข้างเยอะคือเราไปเนี่ยเราก็จะ observe อ,อ,อ,อยู่ตลอดเวลาว่าเขาทำอะไรบ้างในนั้นเขาจัดป๊อปอัพอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่างอีเวนต์วันนี้เราก็แอบดูแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับแต่ว,ว่าก็แฮปปี้ทุกครั้งที่ได้ร่วมงานชิซาโดครับผมอันนี้ก็คือซีอีโอสุรีในกรุงเทพ ก็คือฝากด้วยนะเขารับคอลลาบ o ร a ชัน n นครับซูริกกับไอซิเซโดนะครับผมก็เป็นรสชาติที่อร่อยมากๆนะครับผมเป็นเป็นคอลลับที่เป็นแบบดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับอยากให้ทุกคนลองชิมกันตอนนี้ก็แบบดีมากเลยนะครับครับตอนนี้มี18สาขาแล้วครับแล้วก็ภายในปีนี้คาดว่าน่าจะประมาณ40สาขาครับมันมีกเป็นัวรที่แบบนอินแบบ่แฟนัทรงอ๋อวครับคือ,ค,อคือจังหวนนะนะั้นต้องบอกว่าคือ คนค่อนข้างเยอะมากแล้วแล้วแอฟเรียมันค่อนข้างแบบแน่นค่อนข้างน้อยอะไรครับมันก็เลยทําให้แบบมีการดันกันเกิดขึ้นหรือว่ามีการที่แบบพยายามจะเข้าหาวินอะไรอย่างครับวินก็เลยพิกัดในเขาายพยายามเซฟวินนี่แหละพยายามเซฟร้านด้วยเพราะว่าทุกคนเนี่ยเหมือนจะพังร้านเข้ามาอะไรทุกคนก็เขาก็เลยบอกว่าให้ทุกคนใจเย็นอะไราเงี้ยผมก็เข้าไปช่วยบอกทุกคนใจเย็นนี่แหละครับแต่ว่ามีจังหวะที่มีแฟนคนหนึ่งล้มไปผมก็กลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายอะไรเพราะว่าหวาคนมันลุมเยอะมากเลยต้องให้ช่วยเขาขึ้นมาก,ก่อน ขอในทุน,น,นได้ทํ oh, า่ได้มาโอ้หเหรอครับครับครับก็ต้องขอบคุณมากครับแต่ว่าจังหวนะนั้นคือมันจังหวะที่แบบฉุกเฉยจริงๆอ่ะสำหรับตัวผมในะอย่ผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโหถ้าเราไม่เข้าไปช่วยนี่น่าจะเรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าล้มลงไปแล้วคนเยอะ <c oughs> ๆมองมอง,มองไม่เห็นแล้วก็รีบเข้าไปช่วยก่อน ก็พอเราได้มีอีเวนต์เปิดเดยอะเมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสที่จะอยากจะใกล้ชิดกับเขามากขึ้นดีกว่าครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่อีเวนต์ปิดบ้างหรือว่าอยู่ต่างประเทศบ้างอะไรครับพอมีโอกาสได้มาอยู่ที่ไทยก็รู้สึกว่าอยากจะใกล้ชิดกับแฟน ฟูลฟิลเราแฮปปี้ทุกครั้งเหมือนแบบทุกครั้งที่มาเจอแฟนเราเหมือนได้เติมพลังกลับไปทํางานของเราด้วยทํางานในวงการต่อไปด้วยไปถ่ายซีรีส์ไปทํางานต่างๆอะไรเงี้ยมันทําให้เราแบบเออมีกําลังใจอยู่ตลอดเวลาครับได้ค่าบป็นไงก็ฝากด้วยนะครับกับ Pop Up Store นี้นะครับของชิเซโด้นะครับกับ New u l t i m มู e นะครับผมฟิลชิ่งเ Serum นะครับต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เขาดีมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้มาลองใช้แล้วก็เขามีกิจกรรมมากมายเลยนะครับใน Pop Up อยากให้ลองแวะมาที่นี่ดูครับ